น้าแอ๊ดบอลเต็ง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด ครับ วันนี้เตรียมมาให้ หก คู่นะครับ จะเปิดหัวกันด้วยเบนฟิก้ากับบาเยิร์นครับ ในเวลาตีสองก็น่าจะเป็นคู่ที่น่าสนใจมากที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็อีก ห้า คู่จะมีทั้งตีสอง แปดโมงเช้าและหกโมงเช้านะครับเดี๋ยวไงก็ติดตามกันได้ผลยกเมื่อคืนนี้นะแอดเชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ เชียร์ให้ยิงขาดแต่สุดท้ายแม่ไม่เป็นไปตามนั้นครับ ยังไงสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมง <laughs> ยิงน้อยแบบนี้ต้องขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวยังไงไว้ว่ากันมาสำหรับผลยกนะครับ แอด เอ ดี สามสามตัว อย่าลืมแสบนำหน้ามาแล้วเจอกับน้าแอดได้นะครับ ก่อน สองทุ่มครับ เดี๋ยวน้าแอดเบิ้ลโหนยกไป สอง ตัว วี ไอ พี หนึ่ง ตรง หนึ่ง ตุง แล้วก็โอกาสเข้าทำสามตัวอีก สาม ชุดด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมครับ แอด เอ ดี สามสามตัวแสบนำหน้ามาแล้วเจอกันน้าแอด คู่แรกหน้าช่องเป็นเบนฟิก้ากับบาเยิร์นครับ เม้นทายผลใต้คลิปนี้ทายถูกส่งที่ แอด เอ ดี สามสาม ตัวรวมถึงเพิ่มเพื่อนเนี่ยรับ ห้าสิบ กันไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าเพิ่มเพื่อนก็รับ ห้าสิบ นั่นเอง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ จะได้มาเจอกันในทุกวันและทุกคลิปนะครับ เอาละวันนี้เร็วหน่อยครับ หก คู่มารอแล้วนะครับ ไปดูเหยี่ยวลิสบอนเจอกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับ ไปกันเลยครับ คู่แรกวันนี้ครับตีสองฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกลุ่ม C ครับเบนฟิก้ากับบาเยิร์นมิวนิกครับเล่นกันที่สนามแบงก์ออฟอเมริกาสเตเดียมบรูโน่แลสรับมือแวซองกอมปานีสำหรับบาเยิร์นมีอยู่ หก แต้มครับชนะมาแล้ว สอง เกมส่วนเบนฟิก้าเล่นมาแล้ว สอง เกมเช่นกันชนะ หนึ่ง และเสมอ หนึ่ง มีอยู่ สี่ แต้มครับทั้ง สอง ทีมครับถ้าวันนี้จบด้วยการเสมอกันก็ควงคู่กันเข้ารอบไม่ต้องไปสนผลคู่ระหว่างโบคาจูเนียร์กับโอ๊กแลนด์นะครับเพราะว่าโบคามี หนึ่ง แต้มครับส่วนโอ๊กแลนด์ไม่มีแต้มแถมยังยิงไม่ได้และเสียถึง สิบหก ประตูด้วยนะครับเพราะนั้นคู่นี้ถ้าแค่เสมอกันคือจบเลยครับเบนฟิก้าแค่ไม่แพ้เข้ารอบตามบาเยิร์นมิวนิกทันทีผลงานของเบนฟิก้าก่อนจะมาเล่นในส่วนของฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเนี่ยพวกเขาจบอันดับสองครับในโปรตุเกสซูเปอร์ลีกสามสิบสี่ เกมเก็บได้ แปดสิบ แต้มครับหกเกมหลังสุดบรูโน่แลสพาลูกทีมชนะ สาม เสมอ สาม ไม่แพ้ใครยิง สิบห้า เสีย ห้า และได้ สิบสอง แต้มบาเยิร์นของแวซองกอมปานีครับเป็นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน สามสิบสี่ เกมเก็บได้ แปดสิบสอง แต้มหกเกมสุดท้ายในบุนเดสชนะ สี่ เสมอ สอง ยิง สิบแปด เสีย ห้า และได้ สิบสี่ แต้ม เจอกันล่าสุดในรอบลีกสเตจของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับบาเยิร์นชนะเบนฟิก้า หนึ่งศูนย์ แต่ว่ากำแพงเยอะครับลูกครึ่งควบสองกลายเป็นเบนฟิก้าทำได้และมาต่ำในช่วง แปด เกมหลังสุดครับทำได้ตามแพง สี่ เกมเท่ากันนะครับแล้วก็แตะสูงครับก็ สี่ เกมเท่ากันนะครับต่ำก็ สี่ เกมด้วยแต่ว่าถ้าทำตามแพงในช่วงหลัง ห้า เกมหลังสุดเนี่ยทางด้านของบาเยิร์นดูดีกว่าเลยนะครับเบนฟิก้าพวกเขาชนะโอ๊กแลนด์ หกศูนย์ ครับยิงน้อยกว่าบาเยิร์นนะครับกำแพง ห้า ลูกควบทำได้มาสูงก่อนหน้านั้นเสมอโบคาจูเนียร์ สองสอง ครึ่งควบทำไม่ได้และมาสูงครับสิบ เกมล่าสุดของเบนฟิก้าทำได้ทั้งหมดอยู่ที่ สี่ เกมแตะสูง ห้า เกมเสือใต้ครับเอาชนะโบคาจูเนียร์เฉือนเฉือนสองประตูต่อหนึ่งครับแต่ว่ากำแพงมาที่ลูกควบเลยทำไม่ได้แล้วก็สูงต่ำเป็นเจ้าเกมแรกยิงโอ๊กแลนด์เยอะครับสิบประตูต่อศูนย์กำแพงสามลูกทำได้มาสูงสิบ เกมล่าสุดบาเยิร์นทำได้ สี่ เกมครับส่วนแตะสูง เจ็ดจากสิบ เกมหลังสุดเบนฟิก้ากองหน้าครับก็จะมีอังเจลิพาวิดิสนะครับอังเคลดีมาเรียจานลูก้าเพสตานินีนี่คือชุดแนวรุกของเบนฟิก้าอานาโตลีทูบินจะเฝ้าเสาส่วนแนวรับก็จะมีอันโตนิโอซินวาแล้วก็นิโคลัสโอตาเมนดี้นะครับตรงกลางก็ใช้เฟลิกเออร์เนสเลโอโดมาตินส่วนบาเยิร์นครับนอยเออร์เฝ้าเสานะครับ มีโจทานทา โยซิฟสตานิซิต ราฟาเอลเกโรครับ รวมถึงคอนราดไรเมอร์ มีเรออนกอเลสกาครับ คิงซี่โกมองโจโชคิมมิช แชสกานาบี้ ไมเคิลโอลิเซ่ แล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับ ก็ยังมีอีกหลายคนสามารถสอดแทรกในเกมนี้เชื่อว่าบาเยิร์นน่าจะมีการ rotation ผู้เล่นบ้าง ต้องการจะไม่แพ้ในเกมนี้ไว้ก่อนครับ แต่ว่าคู่นี้กำแพงอยู่กับเสือใต้นะครับ ครึ่งลูกได้เต็มครับ สูง สอง ลูกครึ่งได้ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด แล้วก็ต่ำได้ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง ก็ถือว่าตามสถานการณ์แล้ว ถ้าเสมอกันคือเข้ารอบทั้งคู่ครับ ไม่ต้องไปบี้อะไรใส่กันมาก เชื่อว่าเบนฟิก้าเกมนี้น่าจะตั้งรับและรอสวนกับบาเยิร์นต้องการหนึ่งแต้มนะครับสำหรับทางด้านของเหยี่ยวลิสบอน เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมให้เสมอกันครับ แล้วก็ทำประตูกันเยอะ สองประตูต่อสองครับ ให้เบนฟิก้าไม่แพ้บาเยิร์นนะครับ ควงคู่กันเข้ารอบต่อไปครับ คู่ที่สองครับก็เกมในกลุ่ม C FIFA Club World Cup ตีสองเช่นกันครับโอ๊กแลนด์ครับเจอกับโบคาจูเนียร์ที่สนาม จี โอ ดิสพาร์ค อีวานวิเซลิสครับรับมือมิเกลอังเคลรุโซสำหรับโบคาจูเนียร์กับโอ๊กแลนด์ครับโบคามีแต้มนะครับส่วนโอ๊กแลนด์ยังไม่มีแต้มแถมยิงไม่ได้และโดนไปถึงสิบหกประตูแล้วแล้วก็สถานการณ์ล่าสุดครับโอ๊กแลนด์ยังคงอยู่อันดับสามครับในลีกของนิวซีแลนด์ส่วนโบคาจูเนียร์ตอนนี้อันดับสามครับในส่วนของอาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีกสิบหกเกมเก็บได้สามสิบสามแต้มชนะสิบเสมอสามแพ้สามครับแปดเกมในบ้านไม่แพ้ใครเลยไล่มายี่สิบสองแต้มส่วนแปดเกมเยือนชนะสามเสมอสองแพ้สามยิงสิบเสียเก้าได้สิบเอ็ดแต้มหกเกมล่าสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองครับยิงแปดเสียหกได้มาสิบแต้มนะครับสำหรับโบคาล่าสุดสำหรับโอ๊กแลนด์ครับแพ้เบนฟิก้าหกประตูต่อศูนย์ครับกำแพงห้าลูกควบก็โดนอยู่ดีแล้วก็มาสูงเกมแรกครับโดนบาเยิร์นอัดถึง สิบศูนย์ ครับกำแพงสามลูกก็สุดจะต้านแล้วก็มาสูงสิบเกมล่าสุดครับทำได้อยู่สี่เกมตามกำแพงส่วนใหญ่ทำได้ในลีกนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็แตะสูงครับทั้งหมดอยู่ที่ห้าจากสิบเกมหลังสุดแค่สองเกมล่าสุดนี่ก็สูงแล้วครับแถมยิงไม่ได้ด้วยโบคาจูเนียร์ครับแพ้บาเยิร์นสองประตูต่อหนึ่งนะครับลูกควบเลยทำได้แล้วก็สูงตามเป็นเจ้าส่วนเกมแรกเสมอเบนฟิก้าได้ สองสอง ครับครึ่งควบของเบนฟิก้าโบคาทำได้และมาสูงสิบเกมล่าสุดทำตามแพงได้ทั้งหมดอยู่ที่ห้าเกมและแตะสูงสามเกมตัวผู้เล่นเกมนี้ครับโอ๊กแลนด์ครับก็จะมี ริมเส้นซาฮาริเซฟนะครับเมเออร์เบแวนครับมาริโอลิชแล้วก็ทางด้านของดาวิดยูส่วนโบคาจูเนียร์ครับอากุสตินมาเชซินเป็นผู้รักษาประตูครับในแนวรุกก็จะมีกาโลสพลาซิออนครับ แล้วก็รวมถึงอลันบาลาสโกเควินเซนอน กองหน้าครับมิเกลเมเรนเทรียวนะครับคู่นี้กำแพงครับโบค่าห้าลูกควบครับได้ขาวนะครับสูงห้าลูกครึ่งควบหกโอ้โหได้เต็มและต่ำได้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ก็อยู่ที่โบค่าเองครับจะชนะเท่าไหร่ผมว่ายังไงก็ชนะขาดแล้วก็เชื่อว่าโอ๊กแลนด์ไม่น่าจะทำประตูโบค่าได้ด้วยครับกำแพงเยอะมากครับโบค่ามีความกดดันพอสมควรพวกเขาต้องชนะไว้ก่อนแล้วก็ต้องยิงให้เยอะครับแล้วก็ลุ้นให้เบนฟิก้าไปแพ้บาเยิร์นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับผมมองว่าการที่โบค่าจะยิงได้ขาดเลยเนี่ยแหมค่อนข้างยากครับน่าจะเป็น เกมแรกครับที่ผมบอกว่าน่าจะแวะฝั่งโอ๊กแลนด์นะครับ โอ๊กแลนด์อยากได้สักหนึ่งแต้มครับแต่คงไม่ง่ายครับผมมองว่าโบค่าเต็มที่ครับชนะที่ศูนย์ประตูต่อสี่ครับเกมนี้ขออยู่โอ๊กแลนด์แบบเสียวๆนะครับ คู่ที่สามครับลอสแองเจลิส เอฟ ซี กับฟลาเมงโก้ครับเกมในกลุ่ม D ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ แปดโมงเช้าที่สนามแคมปิ้งเวิลด์สเตเดียมครับสตีเฟนเชรันโดโรรับมือฟิลิเป้หลุยนะครับสำหรับทางด้านของ แอล เอ เอฟ ซี ครับไม่มีแต้มครับสองเกมตกรอบแล้วนะครับส่วนฟลาเมงโก้พวกเขาคือจ่าฝูงกลุ่มนี้หกแต้มจากสองเกมยิงห้าแล้วก็เสียหนึ่งครับชนะทั้งสองเกมอันดับสองเชลซีสามแต้มเช่นเดียวกับทางด้านของเอสเปรานก็สามแต้มนะครับลอสแองเจลิส เอฟ ซี ครับตามทฤษฎีแล้ว <laughs> ไม่มีลุ้นอะไรจริงๆครับก็คู่ระหว่างเชลซีเอสเปรานยังไงก็มีผลคะแนนครับเพราะนั้นลอสแองเจลิส เอฟ ซี ยังไงก็ตกรอบแน่นอนแล้วนะครับสิบหกเกมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อยู่อันดับที่ห้าแล้วก็ได้อยู่ยี่สิบหกแต้มหกเกมหลังสุดชนะสามเสมอสามยิงสิบห้าเสียเจ็ดและได้สิบสองแต้มครับฟลาเมงโก้ตอนนี้เป็นจ่าฝูงบราซิลซีรีเอครับสิบเอ็ดเกมเก็บได้ยี่สิบสี่แต้มชนะเจ็ดเสมอสามแพ้หนึ่งก็ฟอร์มจ่าฝูงก็ดีแบบนี้นะครับหกเกมหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสิบสามเสียสองและได้สิบสามแต้มนะครับ ลอสแองเจลิส เอฟ ซี ครับเกมล่าสุดพวกเขาแพ้เอสเปรานไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับครึ่งควบโดนเองแล้วก็มาต่ำก่อนหน้านั้นแพ้เชลซี สองศูนย์ ครับในเกมแรกกำแพงหนึ่งลูกก็ต้านไม่อยู่แล้วก็มาต่ำสิบเกมล่าสุดของ แอล เอ เอฟ ซี เนี่ยพวกเขาทำได้สี่เกมตามแพงก็ส่วนใหญ่ก็ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ทั้งหมดนะครับแต่สูงอยู่ที่หกจากสิบเกมหลังสุดฟลาเมงโก้ครับเกมล่าสุดอัดเชลซีสามประตูต่อหนึ่งนะครับกำแพงหนึ่งลูกเชลซีฟลาเมงโก้ทำได้และมาสูงเกมนัดแรกชนะเอสเวราน สองศูนย์ ลูกครึ่งทำได้มาต่ำสิบเกมล่าสุดครับทำได้ห้าเกมแตะสูงสามจากสิบเกมหลังสุดนะครับ แอล เอ เอฟ ซี ในเกมนี้ครับตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามก็จะมีโอลิเวชีลูนครับเดวิดมาร์ติเนสโบราเรสเดนิสบวงกาแล้วก็ทิโมธีทิวแมนส่วนฟลาเมงโก้ครับก็จะมีกอนซาโลจอร์ดี้เอริเก้ปาเชโก้ครับเกสันซานโตสหลุยอาราโฮแล้วก็มีจอร์จินโยกำแพงคู่นี้ครับฟลาเมงโก้ครึ่งควบได้เต็มครับครึ่งลูกได้ ศูนย์จุดเจ็ดแปด สูงสองลูกครึ่งได้ ศูนย์จุดแปดแปด และต่ำได้ที่เต็มนะครับ มองว่าเกมนี้ครับถึงแม้ว่าฟลาเมงโก้จะมีอยู่หกแต้มแล้วแต่คุณภาพยังไงก็เหนือกว่าครับและโอกาสที่จะเก็บสามแต้มอีกเกมหนึ่งเป็นไปได้ แอล เอฟ ซี ไม่มีแรงจูงใจแล้วครับเพราะฉะนั้นเกมนี้น่าจะแพ้อีกเกมครับให้ฟลาเมงโก้ครับถ้ากำแพงครึ่งลูกถือว่าน่าสนใจครับให้แพ้ทางด้านฟลาเมงโก้ที่หนึ่งต่อสองสำหรับ แอล เอ เอฟ ซี น่าจะไม่มีแต้มอีกเกมนึงนะครับมองว่าเกมนี้หนึ่งต่อสองครับฟลาเมงโก้ชนะเป็นเกมที่สามติดต่อกันครับ คู่ที่สี่ต้องแย่งกันเข้ารอบครับเกมในกลุ่ม D เวลา แปดนาฬิกาครับเอสเปรานกับเชลซีที่สนามลินคอล์นไฟแนนเชียลฟิลด์ครับเมเฮอร์คานซารีรับมือเอนโซมาเรสกาครับทั้งสองทีมอยู่ในกลุ่ม D และเชลซีสามแต้มเอสเปรานก็สามแต้มครับใครชนะเข้ารอบถ้าเสมอเชลซีเข้านะครับเอสเปรานครับในอันดับหนึ่งของดิวิชั่นหนึ่งของตูนิเซียเนี่ยสามสิบเกมหกสิบหกแต้มและหกเกมหลังสุดพวกเขาชนะสี่เสมอสองยิงสิบสองเสียสามและได้สิบสี่แต้มส่วนเชลซีจบอันดับสี่พรีเมียร์ลีกครับสามสิบแปดเกมหกสิบเก้าแต้มหกเกมล่าสุดชนะห้าแพ้หนึ่งยิงแปดเสียสี่และได้สิบห้าแต้ม ผลงานของเอสเปรานครับทั้งสองเกมเนี่ยเกมล่าสุดชนะลอสแอนเจลิส เอฟ ซี ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับครึ่งควบของ แอล เอฟ ซี ครับเอสเปรานทำได้มาต่ำแต่ว่าเกมแรกพวกเขาโดนฟลาเมงโก้ครับสองต่อศูนย์ลูกครึ่งโดนแล้วก็มาต่ำสิบเกมล่าสุดครับของเอสเปรานถ้าดูจากตรงนี้พวกเขาน่าจะทำตามแผงได้เนี่ยทั้งหมดอยู่ที่หกเกมส่วนแตะสูงครับน่าจะอยู่ที่ห้าจากสิบเกมหลังสุดเชลซีแพ้ฟลาเมงโก้ในเกมล่าสุดสามประตูต่อหนึ่งครับกำแพงหนึ่งลูกโดนเองนะครับแล้วก็มาสูงเกมแรกชนะ แอล เอฟ ซี ได้ สองศูนย์ กำแพงหนึ่งลูกทำได้มาต่ำสิบเกมล่าสุดทำได้ห้าเกมแตะสูงทั้งหมดอยู่ที่สี่จากสิบเกมหลังสุดตัวผู้เล่นในเกมนี้ครับเอสเปรานก็จะมียูซีฟอาเบเลลี่ครับโรดิเกสโรดิเกสครับแล้วก็โรดิโกโรดิเกสไม่ใช่โรดิเกสโรดิเกสแล้วก็ทางด้านของอับดามาเน่โกนาเต้นะครับโอวูเช่ออกเบลูรวมถึงเคลิวกูเอนิชีนะครับส่วนเชลซีครับโรเบิร์ตซานเชสน่าจะยังได้เฝ้าเสาครับเทเวอร์ชโรบาเลวายคอวิลครับลิสเจมาร์คูกูเรยามาโลกุสโตมอเสสกาเซโดเอนโซเฟอร์นันเดสครับโคพาเมอร์เลียมดีแลบเปโดเนโตโคพาเมอร์นะครับไม่ใช่โคปาโมด <laughs> อ่ะคู่นี้กำแพงครับลูกครึ่งของเชลซีได้ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ลูกครึ่งควบสองได้เต็มนะครับสูงสองลูกครึ่งควบสามได้ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง แล้วก็ต่ำได้ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด คือถ้าตามมาตรฐานแล้วยังไงเชลซีก็ดูดีกว่าครับไปสะดุดในเกมนัดที่สองกับฟลาเมงโก้เนี่ยถือว่าเสียหายครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับพวกเขาจำเป็นจะต้องได้สามแต้มไว้ก่อนนะครับยังไงก็ตามครับทั้งคู่อยากเข้ารอบแต่คงไม่ง่ายเหมือนกันเกมนี้เชลซีกำแพงมาเยอะครับ หนึ่งจุดห้า ผมมองว่ากัดฟัน ยู เอส เวรานครับถ้าจะชนะเชลซีก็น่าจะแค่เฉือนครับอย่างน้อยครับสองประตูต่อสามครับมองว่าจะทำประตูกันเยอะสุดท้ายเชลซีได้สามแต้มแต่ว่าเกมนี้ขอ ยู เอส เวรานครับ คู่ที่ห้าครับคอนคาเคฟโกครับกลุ่ม C นะครับหกโมงเช้ากวาเดลูปกับกัวเตมาลาครับเล่นกันที่ Shell Energy Stadium โจเซลีนอาโกรมารับมือหลุยส์เฟอร์นันโดเตน่านะครับกวาเดลูปกับกัวเตมาลาเนี่ยในกลุ่มนี้ครับกัวเตมาลามีสามแต้มนะพวกเขาจำเป็นจะต้องชนะไว้ก่อนครับถ้าจะลุ้นเข้ารอบและต้องไปลุ้นให้อีกคู่หนึ่งครับปานามากับจาเมกาเสมอกันหรือไม่ก็ให้จาเมกาแพ้ปานามาครับทางด้านกัวเตมาลาถึงเข้ารอบนะครับ <laughs> คือสี่ทีมกลุ่มนี้ชื่อคล้ายๆกันหมดเลยอ่ะกัวเดลูปตกรอบแล้วนะครับไม่มีแต้มจากสองเกมคู่นี้ครับเจอกันล่าสุดกัวเดลูปแพ้กัวเตมาลาสองประตูต่อสามกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบสามครับครึ่งลูกของทางด้านกัวเตมาลาครับกัวเดลูปโดนแล้วก็มาสูงนะครับส่วนกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับย้อนกลับไปสี่ปีก่อนเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับที่บ้านกัวเตมาลาลูกควบครับของกัวเตมาลากัวเดลูปทำได้แล้วก็มาต่ำนะครับโอ้ยงง สำหรับกัวเดลูปครับ พวกเขาลงเล่นล่าสุดครับแพ้กับจาเมกาไปสองประตูต่อหนึ่งครับลูกครึ่งควบสองครับแพ้แต่ว่าทำได้และมาสูงสิบเกมล่าสุดก็ทำได้ห้าเกมแตะสูงสี่เกมส่วนโกเตมาลาครับนัดล่าสุดแพ้ปานามาศูนย์ต่อหนึ่งครึ่งลูกโดนและมาต่ำและก่อนหน้านั้นชนะจาเมกาได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับครึ่งลูกของจาเมกาโกเตมาลาทำได้แล้วก็มาต่ำครับสิบเกมล่าสุดครับถ้าดูจากตรงนี้พวกเขาทำได้ห้าเกมส่วนแตะสูงน่าจะอยู่ที่หกเกมนะครับตัวผู้เล่นในเกมนี้ครับกัวเดลูปพวกเขาก็จะมีเทอร์รี่อัมโบรสนะครับจอร์แดนเลบอกแล้วก็มาเทียสเฟตันนะครับส่วนทางด้านของโกเตมาลาดาวินลอมครับแล้วก็ซิเฟนเอดานโรเบสลุยครับซิเฟนลุยนั่นแหละแล้วก็ออสการ์ซานติสคายัสนะครับคู่นี้กำแพงครับโกเตมาลาปอปอได้ ศูนย์จุดแปดสาม ได้ขาวนะครึ่งลูกได้เต็มนะครับสูงสองลูกครึ่งได้เต็มและต่ำได้ขาวครับคือมองว่ากัวเดลูปเนี่ยผลงานไม่ดีจริงๆครับยังไงก็น่าจะเป็นเกมที่พวกเขาแพ้เกมนึงครับส่วนกัวเตมาลาศักยภาพเพียงพอที่จะเอาชนะในเกมนี้ได้ผมให้ชนะอย่างน้อยเฉือนๆครับและกัวเตมาลาต้องไปลุ้นผลปานามากับทางด้านจาเมกาอีกทีครับแต่เกมนี้เชื่อว่าจะเป็นสามแต้มของกัวเตมาลาครับเพราะนั้นหนึ่งประตูต่อสองให้กัวเตมาลาได้สามแต้มครับ คู่ที่หกครับปานามากับจาเมกาครับหกโมงเช้าคอนคาเคฟโกครับในกลุ่ม C เช่นกันสนาม คิว ทู Stadium ครับโทมัสคริสเตียนเซนรับมือสตีฟแมคคาเลนในคู่นี้ครับปานามาเป็นจ่าฝูงครับหกแต้มจาเมกามีสามแต้มเท่ากับกัวเตมาลาปัญหาคือพวกเขาถ้าชนะไม่ต้องคิดอะไรเลยครับจะเข้ารอบตามปานามาเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องไปลุ้นผลคู่กัวเตมาลากัวเดลูปแต่ถ้าเกิดเสมอแล้วกัวเตมาลาชนะเนี่ยจาเมกาตกรอบนะครับและถ้าทั้งคู่นะครับสองคู่เสมอกันถ้าสถานการณ์แบบนี้ครับก็จะเป็นทางด้านของจาเมกาที่เข้ารอบแต่ต้องดูนะครับถ้าเสมอแล้วเกิดทางคู่กัวเตมาลามีผลเสมอแล้วเกิดเป็นว่ายิงได้เยอะกว่าคู่จาเมกาจาเมกามีสิทธิ์เดือดร้อนเหมือนกันนะครับพอดูจากตรงนี้เขาดูลูกได้เสียครับเพราะว่าในเกมที่เจอกันเนี่ยกัวเตมาลาชนะจาเมกามานะครับแต่ว่าอยู่อันดับสามแบบนี้แปลว่าเอาเรื่องของลูกได้เสียนะครับจาเมกากับปานามาครับพวกเขาเจอกันล่าสุดเดือนมีนาคมปีที่แล้วครับจาเมกาชนะ หนึ่งศูนย์ กำแพงเสมอปานามาโดนและมาต่ำนะครับแต่ว่าถ้าสิบเกมหลังสุดตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ครับทางด้านของปานามาดีกว่าครับทำได้เจ็ดจากสิบเกมส่วนจาเมกาทำได้แค่สามเกม แตะสูงครับอยู่ที่ทั้งหมดสามจากสิบเกมหลังสุดนะครับปานามาเฉือนชนะกัวเตมาลาได้ศูนย์ต่อหนึ่งครับกำแพงครึ่งลูกทำได้และมาต่ำ แล้วก็พวกเขาเอาชนะกัวเดลูปได้ห้าต่อสองลูกครึ่งควบสองทำได้มาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้ห้าเกมแตะสูงทั้งหมดอยู่ที่หกเกมจาเมกาครับชนะกัวเดลูปมาสองประตูต่อหนึ่งครับลูกครึ่งควบสองไม่พอครับทำไม่ได้แล้วก็มาสูงเกมแรกแพ้กัวเตมาลาศูนย์ต่อหนึ่งครับครึ่งลูกโดนเองนะครับแล้วก็มาต่ำสิบเกมล่าสุดดูจากตรงนี้ทำได้ห้าเกมแตะสูงสี่เกมตัวผู้เล่นครับของทางด้านปานามาครับมีอิสมาเอล ดิอาสครับโทมัสโรดริเกซแล้วก็คริสเตียนเคซุสมาร์ติเนสส่วนจาเมกาครับลีออนเบลลี่วอนเดอร์บราวน์ครับโจนาธานรัสเซลครับเดเวนแอตกินสันกำแพงปานามาปอปอครับได้เต็มสูงสองลูกควบได้ ศูนย์จุดแปดสาม และต่ำได้เต็มนะครับ คือเกมนี้เนี่ยมันบีบให้ทางด้านของจาเมกาเนี่ยต้องเอาชัวร์ด้วยการเอาชนะไว้ก่อนครับส่วนปานามามีหกแต้มลอยตัวจริงๆครับเพราะฉะนั้นในเกมนี้ครับกำแพงยังอยู่กับฝั่งปานามาผมถือว่าค่อนข้างน่าแปลกใจเหมือนกันครับเอาเป็นว่าเกมนี้ครับผมมองที่ปานามานี่นะครับถึงแม้ว่าจะมีหกแต้มแล้วจาเมกามีความกดดันครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้ทางด้านของปานามาชนะจาเมกาไปเลยครับอย่างน้อยที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมมองว่าเกมของจาเมกาจะมีความกดดันและก็ความเครียดพอสมควรเลยเพราะนั้นหวยน่าจะออกกับทางฝั่งปานามาแล้วก็ชนะเป็นเกมที่สามครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเกมนี้ขอเชียร์ปานามานะครับ สรุปหกคู่วันนี้ครับเบนฟิก้ากับบาเยิร์นครับถ้าควงคู่กันเสมอก็เข้ารอบทั้งคู่ไม่ต้องไปสนอะไรคู่โอ๊กแลนด์กับโบค่าครับเพราะนั้นกำแพงครึ่งลูกของบาเยิร์นเกมนี้กัดฟันอยู่เหยี่ยวลิสบอนอย่างเบนฟิก้าให้เสมอกันครับอย่างน้อยที่สองต่อสองแล้วก็แวะสูงได้โอ๊กแลนด์โบค่าครับมองว่าเกมนี้โบค่าจำเป็นต้องยิงให้เยอะครับแต่คงไม่ง่ายครับผมมองว่ามีสิทธิ์เหนื่อยครับด้วยความกดดันของทางด้านโบค่าเองชนะน่าจะสามแต้มอยู่แล้วครับแต่คงยิงไม่ขาดให้โบค่าชนะโอ๊กแลนด์อย่างน้อยที่ศูนย์ประตูต่อสี่ครับเต็มที่ผมมองว่าไม่เกินห้าลูกเลยละครับ แอล เอ เอฟ ซี กับฟลาเมงโกครับตอนเช้ามองว่าฟลาเมงโกดูดีกว่าครับเพราะนั้นเกมนี้ถึงแม้ว่าทางด้านฟลาเมงโกจะมีถึงหกแต้มแล้วก็ตามอย่างนั้นก็ตามครับให้ฟลาเมงโกเฉือนชนะอีกเกมครับที่หนึ่งประตูต่อสองครับสำหรับเชลซีกับเอสเปรานครับลูกครึ่งเชลซีเชลซีน่าจะเก็บสามแต้มครับแต่ผมมองว่าเอสเปรานน่าจะสู้เต็มที่นะครับแล้วก็คู่นี้ให้เอสเปรานแพ้เฉือนๆแค่สองต่อสามลูกครึ่งเชลซีลุ้นเอสเปรานนะครับกวาเดลูปกัวเตมาลาหกโมงเช้าครับมองว่าตามสถิติแล้วกัวเตมาลาดูดีกว่าครับเพราะฉะนั้นในเกมนี้ครับปอปอของกัวเตมาลาให้ชนะที่หนึ่งประตูต่อสองปานามากับจาเมกาครับมองแล้วจาเมกามีโอกาสที่จะตกรอบเหมือนกันครับถึงแม้ว่าจะมีสามแต้มแต่ว่าแต้มเท่ากับกัวเตมาลาเนี่ยไม่ง่ายครับเอาเป็นว่าเกมนี้ทางฝั่งปานามานะครับกำแพงปอปอไหนๆก็ไหนๆครับให้ชนะเป็นเกมที่สามไปเลยให้ปานามาชนะ หนึ่งศูนย์ ที่กำแพงปอปอนะครับเดินหน้าอยู่ปานามาเก็บชัยชนะสามเกมติดต่อกันหกคู่ในแอดวันนี้นะครับแน่นอนครับอย่าลืมแอด เอ ดี สามสามตัวใส่นำหน้ามาแล้วเจอกันก่อนสองทุ่มจะเบิ้ลโหนยกไปให้สองตัวสองจังหวะ วี ไอ พี อีกหนึ่งตรงหนึ่งตุงครับโอกาสเข้าทำสามตัวสามจังหวะอีกสามชุดด้วยกัน แอด เอ ดี สามสามตัวแสนนำหน้ามาแล้วเจอกันได้คู่แรกเบนฟิก้าบาเยิร์นเม้นทายผลใต้คลิปนี้นะครับทายถูกก็ส่งที่ แอด เอ ดี สามสามตัวแล้วก็เพิ่มเพื่อนรับห้าสิบกันไปเลยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้มาเจอกันในทุกวันและทุกคลิปนั่นเองเอาละค่ำคืนนี้ครับนายก็มองไปนะถ้าคู่ตีสองขอเชียร์เหยี่ยวลิสบอนอย่างเบนฟิก้าครับแล้วก็มองว่าคู่นี้น่าจะทำประตูกันเยอะนั่นเองนะครับเอาละลาไปก่อนครับเดี๋ยวไงไว้พรุ่งนี้พบกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามนายแอดครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ